อ่ะแนะนำตัวหน่อยเร็วลูก
ครับผมธีรวัฒน์เอกบุรณวัฒน์ครับชื่อข้าวครับ
ตอนแรกที่เราใส่มาในใบสมัครเราบอกว่าอยากลงเบื้องหลังไม่ใช่หรอ
คือผมอ่ะสนใจคือจริงๆผมไม่มีพื้นฐานเรื่องแบบการแสดงอะไรแบบนี้เลยนะครับคือผมแค่รู้สึกว่าผมอะอยากลองทำแบบ ให้มันแบบหลากหลายหลายๆอย่างอ่ะแล้วผมก็สนใจทั้งเบื้องหลังทางการแสดงอ่ะผมดูพวกละครซีรีส์ดูหนังมาผมก็อยากจะรู้แบบรู้หลายๆอย่างอะครับ
แล้วไหนบทละครที่เตรียมมาสักหน่อย
ผมเตรียมเรื่องแปลรักมาพี่
เตรียมเรื่องอะไรมา อ่า
อ่ะ
กูมีปัญหากับมึงตอนไหนนะ มึงหรือเปล่ามีปัญหากูอะ แล้วมึงมองหน้ากูทำไม แล้วมึงเป็นไรอะ เอาเวลานั่งจับผิดกูเนี่ย ตั้งใจเรียนดีกว่าไหม เผื่อคะแนนมึงจะดีขึ้นอะ คะแนนมึงแค่เนี้ย มึงสอบไม่ติดหรอก แค่เนี้ยพี่
เออ
เอาไปเลยรางวัล
ผมครับ
ทำไมถึงอยากเป็นนักแสดง
เพราะว่าจริงหนูสนใจด้านนี้มาสักพักแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้ลองทำอะค่ะ แล้ว
สักพักคือแค่ไหนสักพักคือนานแค่ไหน
สักพักก็คือตั้งแต่มสามเลยแต่ว่าหนูยังไม่กล้าลง
หรอ2 ปีเลยนะลูกเท่าตั้งแต่มสามต้นเนี่ย
ค่ะ หนูยังไม่กล้าลงค่ะตอนแรก ใช่
คืออยากคือน้องได้เตรียม อะไรมาโชว์ไหมคะ
ก็มี
ความสามารถด้านการแสดง
มีค่ะมี สอง
พี่ขอ
แล้วก็มีร้อง
พี่ขอดูหน่อย
ค่ะ ตกใจอะไรอ่ะ ผู้หญิงมาเนี้ยนายก็ทำแบบนี้ไม่ใช่หรอ นั่นน้องบอกว่าชอบแบบเนี้ยก็เลยจัดให้ คือนายเลยชอบผู้ชายขึ้นมาบ้าง แล้วแต่บอกกันนะโน้นะนายมองสิ่ง ที่มองเป็นแบบนี้ไม่ใช่หรอ ไม่เห็นจะต่างกันเลยนี่ ขอโทษนะ แต่นาโนไม่รู้สึกอะไรเลยอะ บางที หลังจากนี้ น้านายคงจะรู้สึกอะไรบ้าง ขอโทษค่ะ
ได้เตรียมการ
เตรียมร้องเพลงมาค่ะ
แค่
อืม
ร้องเพลงใช่ไหม
แล้วก็พวก ลิปซิงค์ด้วยค่ะ
โอเค
อันนี้เพลงหนูร้องสดเลยนะคะ
จ้า
คงจำได้เพียงแค่ภาวนา ภาวนาไปก่อน รู้ดีว่าคงฝืนไปคงเท่านั้น เพราะว่าความเป็นจริงไม่ใช่ความฝัน ภาวนา ภาวนาไปก่อน ก็รู้ดีว่าคงฝืนไปคงเท่านั้น เพราะว่าความเป็นจริง เธอไม่ได้รักกัน เสียงมันก็สั่นๆนิดนึงหนูตื่นเต้น
อ่ะไม่เป็นไรต่อไปเป็น lip sync ใช่ไหม
ค่ะ เป็นของฮอร์โมน เออออย เรามีเรื่องจะเล่าให้แกฟังด้วย นั่งก่อนสิ คือเรารู้แล้วนะ ว่าเจนอะไม่ได้เป็นคนปล่อยข่าวเรื่องเรา แล้วเราก็รู้แล้วด้วยว่าใครเป็นคนทำ ก็แกไง แกเป็นคนปล่อยข่าวเรื่องเรา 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 ค่ะ
เอ่อหนูชอบกับการแสดงค่ะ ชอบแสดง
เราเคยแสดง
ชอบแบบ ถ้าแสดงจริงๆจังๆไม่เคยค่ะ
ก็คือจะเข้ามานี่คือจะเป็นตัวหลักเอ้ยจะเป็นนักแสดงเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเริ่มแสดงก็ได้ที่จะดูหน่อยว่าน้องเล่นเป็นยังไง
เลิกอีกแล้วเหรอ แกบอกเลิกเราครั้งที่เท่าไหร่แล้วอะบาส ทำไมแกไม่เคยทำความเข้าใจกับเราบ้างเลยอะ เราเหนื่อยนะเว้ย ที่ต้องพยายามทำความเข้าใจกับแกทั้งที่แกไม่เคยเข้าใจเราบ้างเลยอะ อืม เลิกก็เลิก